สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวขนมจากญี่ปุ่นกันนะคะ เมืองที่ไปทริปที่ผ่านมานะคะ ก็คือจะไปโตเกียวแล้วก็ไปดูเอ่อ Mountain Fuji ที่ยามานาชิ แล้วก็ที่หมู่บ้านน้ำใสนะคะ เราก็ได้ขนม <laughs> มาเป็นของฝากนะคะทุกคนแล้วก็มารับประทานที่บ้าน วันนี้จะรีวิวสามสี่ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นชาเขียวที่ได้มาจากห้างอีออนนะคะ ที่นาริตะ ก็เป็นชาเขียวมัทฉะนะคะทุกคนที่อร่อยค่ะไม่หวาน แล้วก็ขนมที่จะมารีวิววันนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมมัทฉะจากเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ แล้วก็เนื้อขนมมันจะคล้ายๆขนมผิงบ้านเราค่ะ เนื้อจะเป็นแบบซุยๆ อันนี้ได้จากได้จากเมืองยามานาชินะคะทุกคนอันนี้คือรสชาติก็จะแป้งก็จะกรอบๆหน่อย แล้วก็แต่จะมีความหวานเยอะหน่อยนะคะ ส่วนต่อไปอันนี้ได้มาจากนาริตะนะคะ ทุกคนเป็นร้านข้างวัด รู้สึกว่าร้านนี้ก็จะ popular มากอยู่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโมจินะคะทุกคนชาเขียวที่อร่อยมากแล้วก็แพ็คแพ็กเกจเขาดีมากตรงปกมากด้วยนะคะทุกคนรูปในรูปไส้เขาเป็นแบบนั้นเลย อันนี้ confirm ค่ะ ถ้าใครไปแถวนาริตะใกล้ๆวัดนาริตะนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะทุกคนอร่อยมาก ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นขนมที่ได้จากเมืองยามานาชินะคะ ตรงที่เราไปดูพิงมอสไม่ใช่ อันนี้เป็นร้านเดียวกันอืมไม่ใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้ได้จากเมืองยามานาชิ แล้วก็อันนี้จากนาริตะข้างวัด อันนี้จากนาริตะข้างวัดค่ะทุกคน อันนี้หวานหวานไปหน่อย อันนี้อร่อยมาก ส่วนอันนี้หอมนะคะ เป็นพะเป็นพาย เป็นทาร์ตเค้กอ่า เป็นไซมัสคัสทาร์ตเค้กนะคะ อันนี้ก็จะมีความหอมอร่อย แล้วก็ติดหวานไปนิดนึงเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน